สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ คลิปนี้มากับเจ้าปลากัดผม Honda CT125 นะครับ มาเปลี่ยนนี่ไส้กรองอากาศนะครับ ของ Honda แท้นะ อันนี้ซื้อมานะครับ คือสาเหตุต้องเปลี่ยนเองต้องบอกก่อนว่า แถวบ้านผมมันไม่ได้ใกล้คลับเฮาส์อ่ะคลับเฮาส์ใกล้บ้านผมสุดก็เอกมัยใช่ไหมไกลไปอีกก็ศรีนครินทร์คือจริงๆหรือว่าใกล้มันไม่ได้ใกล้เลยสักที่หนึ่ง และอีกอย่างคือพอไปก็ ต้องเสียเวลารอช่างนานใช่ไหม แล้วก็ ราคาค่า service ด้วย ซื้อมาเปลี่ยนเองง่ายกว่านะครับ นี่ของแท้นะอันนี้ของแท้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเองนะครับ ไม่ได้ยากอะไร เพื่อนคนไหนสนใจว่าซื้อจากไหนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ นี่ เปลี่ยนเองนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากเกินไป ตอนเปลี่ยนก็ เราต้องถอดไอ้ตัวจุดยึดตรงเนี้ยเดี๋ยวให้เพื่อนดูใกล้ๆ ถอดจุดยึดตรงนี้ นี่ เป็นหมุดยึดนะครับ แล้วก็ถอดน็อตตรงนี้ ออกนะครับ ฝาตัวนี้พอออกได้เราก็ดึงออก พอดึงออกเสร็จเราจะถอดน็อตชุดนี้ที่เอาตัวไอ้นี่ออก ตัว ครอบกรองอากาศออก แค่นั้นเองเขาไม่มีอะไร มามีเครื่องมือนิดหน่อย ไม่ได้ใช้ไขควงกระแทกนะคราวนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ต้องใช้แรงเยอะ อันนี้เป็นแค่หกเหลี่ยมธรรมดานะเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย ไขธรรมดาเลยไม่มีอะไรหกเหลี่ยม นะหกเหลี่ยมหนึ่งตัวนะครับเอาออกมาแล้ว ตรงนี้จะมีหกเหลี่ยมแค่ตัวเดียวที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นหมุด ผมเอาอันนี้ธรรมดาเอง เอา Allen key กดเอา กดไปที่ตัวปุ่ม ตรงนี้นะกดปุ๊บ มันจะยุบลงไป เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวแกะออกมาให้เพื่อนๆดูอีกที เอาออกมาก่อน แน่นจังอันเนี้ย เรียบร้อย แล้วก็ งัดเอาไอ้ตัว เนี้ยตัวหมุดขึ้นมาครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาออกไง ไม่แน่นจัง โอเค แน่นจังเลย เนี่ย อันนี้จะเป็นหมุด ที่ผมบอกเพื่อนๆ ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ พอเรากดมันจะล็อกอย่างนี้ใช่ไหม เราเอา Allen key เมื่อกี้หรืออะไรก็ได้เอามากดลงไปให้มันจมอ่ะ พอมันจมปั๊บมันจะยุบตัวลง พอมันยุบตัวลงคราวนี้เราจะงัดขึ้นได้แหละ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ นี่ก็อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นตัวสั้นนะครับ ตรงนี้เป็นตัวยาว เนี่ยต่างกัน สั้นยาวต่างกันเลย ด้านหลังยาวข้างหน้าสั้นโอเคนะอย่าลืมนะ จากนั้นเราก็งัดตรงนี้ขึ้นมา ให้เขี้ยวมันออกมาแล้วเราก็จะดึง ดูนะน็อต ออกหมดยัง ออกหมดแล้วนะครับเราก็จะงัดตรงนี้ออก แค่นี้เอง ตรงนี้ข้างในมันจะมี สลักนิดนึงด้วยนะ เดี๋ยวดูก่อนดิ มันจะมีสลัก ผมจำได้ที่ผมแกะเขาก่อน จะเป็นสลักธรรมดาแต่ว่ามันแข็งอยู่นะ นี่ อันนี้ที่ผมบอกมันเป็นสลักเวลางัดต้องพยายามระวังอย่าไปงัดข้างนี้นะค่อยๆดึงออกมา มันจะยึดเข้าไปกับตำแหน่งนี้ อ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้ ที่เหลือเราจะไขตัว ครอบกรองอากาศออกนะครับ อ่ะไขออก ใช้หกเหลี่ยมธรรมดาครับ ไม่ใช่หกเหลี่ยม ฟิลิปไขควงแฉก น็อตมีตรงนี้1 2 3 4 5 6 7อ๋อมี8เยอะจริงๆ น็อตมีทั้งหมด8ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8สารรูปไส้กรองผมไส้กรองอากาศ 16,000 โล สภาพ ดูไม่จืดเหมือนกันนะ จะใส่กรองแต่งไหมก็ผมคงไม่ใส่นะ พวกนี้เป่าไม่ได้นะครับ เนี่ยนี่ 16,000 โลนะ เป่าไม่ได้นะครับเส้นทางที่ผมวิ่งก็เนี่ยวิ่งในเมืองธรรมดาไม่ได้วิ่งทางฝุ่น จะมีช่วงแรกสมัยตอนขี่ไปชัยนาทสิงห์บุรีกับขับเฮาส์นะมีวิ่งทางฝุ่นจริงๆในฝุ่นที่เขาไปกัน นะครับอันนี้เป่าไม่ได้นะพวกเนี้ยนะครับถ้าเป็นพวกไส้กรองแต่งอาจจะแบบว่าล้างทำความสะอาดได้อะไรเงี้ยแต่ผมว่าไม่เอาอ่ะผมกลัวอยู่เหมือนกันไส้กรองแต่งกลัว แล้วรถไม่ได้ทำอะไรด้วยก็ไม่จำเป็น นะครับก็เปลี่ยนกลับเข้าไปแค่นี้เองไม่ได้ยากเลยเห็นไหมทำเอง ข้างในยังสะอาดเอี่ยมนะเนี่ยเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูข้างใน นี่คือไส้กรองเดิมของรถเอี่ยม ไม่มีฝุ่นอยู่ข้างใน นะครับ ปาดดูดิเนี่ย มีไหม ไม่มีนะถือว่าโอเคนะ เป่าซะหน่อย ใส่เข้าไปครับ ยึดเรียบร้อยแล้วก็ประกบฝาปิดจบแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเสร็จแล้วเห็นไหม แล้วเราก็ขันน็อตกลับผมไขน็อตกลับก่อน ไขน็อตกลับเข้าไปเวลาไขน็อตกลับก็ยึดให้มัน พออยู่ก่อน อย่าไขแบบทีเดียวแล้วก็เหมือนไขล้อรถยนต์นะก็คือ ไขทะแยง เพื่อ ให้มันอยู่ตรงกลางพอดี ที่ได้ยินนี่คือมันเป็นไขควง ไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีการตั้ง torque ไว้ เสียงแก๊กๆนี่คือ torque มันจะไม่แน่นเกินไปเดี๋ยวเกลียวพัง เรียบร้อยเช็คทีเลยว่าแน่นทุกตัวแล้ว เรียบร้อยครับแน่นทุกตัวแล้วนะ จากนั้นประกอบฝากลับ เหมือนเดิมทำตรงนี้ก่อน ยกอันนี้ขึ้นมานิดนึงครับ ดันเข้าไปมันจะล็อกแล้วเนี่ย แป๊บนะ ล็อกแล้วนะแล้วเราก็ค่อยประกอบฝากลับเข้าไป เรียบร้อย ไม่ยากแล้วเราก็เอาน็อตใส่ น็อตมี ตัวเดียว ก็คือตรงนี้ ด้านล่างเมื่อกี้นี้ที่เราไขกันเฮ้ยตรงนี้พูดผิด โอเค ที่เหลือนี่หมุดยึดก็คือตอนเราดันเข้ามามันจมลงมาใช่ไหมให้เรายกขึ้นนะครับเวลาจะใส่อ่ะ มันตอนแรกมันจมใช่ไหมที่เราดันออกให้ยกขึ้นให้เป็นแบบนี้ ให้เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ใส่ด้านหลังอันยาวนะครับด้านหลังอันยาว ใส่ไป แล้วก็กด มันก็จะล็อกแล้ว อันนี้เหมือนกันด้านหน้าอันสั้นยกขึ้นมา พอใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้ เดี๋ยวเพื่อนนึกไม่ออกกดจึ๊กมันก็จะเป็นจมๆอย่างนี้ใช่ไหม แต่ไม่ได้จมลงไปเลยนะ นี่คือการล็อก นะครับยกหมุดขึ้นมา แล้วก็ใส่ แล้วก็ล็อก เสร็จแล้ว ง่ายไหม แป๊บเดียว เช็คสภาพ ฟังเสียงเครื่อง ว่ากรองอากาศ เป็นไงเช็คกันหน่อย โดยรวมโอเคเรียบร้อย โอเค อยู่แล้ว เปลี่ยนเองง่ายๆ แป๊บเดียว <laughs> ก็อย่างที่บอกครับเพื่อนคนไหนสนใจว่าผมซื้อจากไหนนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ของแท้นะบอกก่อนนะของแท้นะครับนี่ นะประมาณนั้น 16,000 โลเปลี่ยนทีครับหรือใครอยากจะเปลี่ยนเร็วกว่านั้นก็ได้ไม่มีปัญหาครับ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับเหมือนเดิมนะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปได้กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการเด็ดคลิปนะครับวันนี้ไปละสวัสดีครับ